เอาล่ะครับ ทุกคน เรามาร่วมเป็น สักขีพยาน ในการ ไปครับ
I hope my songs can always keep you company.
Yes! เฮ้ย ต้องอย่างนี้ดิวะก็ปั่นไปวันนี้ แคปเลย อย่างนี้มันต้องแคป ไม่พูดไม่ได้ ขออนุญาตแคปหน่อย Windows F นี่ขอสวยๆหน่อย มันโดนข้ามไม่ได้เอาใหม่ โอ้ ไม่แคป โอเค เอ้ย เดี๋ยวดู กลับไปเลย สวย ไป เหมือนเดิม อ้าวเดี๋ยว เฮ้ย